นะครับ กองทัพเรือนั่นเองนะครับ
จุลชัยนาคมาศครับผมก็เป็นผู้สนับสนุนงบประมาณหลักของเรานะครับซึ่งสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยต้นกรุงศรีอยุธยานะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นการ
เป็นอลังการของกีฬาเซปักตะกร้อในยุคนี้เลยก็ว่าได้นะครับ พี่ภูศักดิ์เพิ่มทรัพย์ครับ แชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบสอง นะครับ แล้วก็ควบคู่ไปนะครับ ฝั่งนู้นอ่าวุฒบอล
จากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านผู้อำนวยการโครงการชลประทาน รู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเป็นที่ทูเพื่อเป็นการส่งเสริมให้จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็น
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับพิธีเปิดในวันนี้ค่ะเรียกได้ว่าเป็นภาพที่สวยงามมากนะคะในวันนี้ค่ะ
และเรา ครับผมใช่ครับ แล้วเราก็เข้าสู่การแข่งขันที่เป็นทางการสำหรับอยุธยาเซปัก การมอบของที่ระลึกนะครับ ก็จะเป็นท่านรองใช่ไหมครับ ใช่ ครับผมมอบของที่ระลึก to อยุธยาเซปักตะกร้อ Championship twenty twenty-two at the center ที่ไหนที่เอเชียนเกมเหรียญเราน้อยๆแล้วก็มาหวังกับตะกร้อนี่แหละครับ
สุดยอดครับ
พร้อม เริ่มศูนย์ศูนย์ สี่เท่า
ก็ก็ต้องขอบคุณพี่ๆอีกทั้งหกคนด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณท่านรองมากนะครับ ขอบคุณครับ
นักกีฬายืนเส้นหลังครับ สิบสี่ หก